ครับอ่ะกลับเข้ามาสู่เบรกที่สองเบรกสุดท้ายของวันนี้
ครับ
ครับเบรกแรกนี้เยอะเหลือเกินนะกับเรื่อง
ยาวเลยเหรอ
อ่าอย่างเรื่องคือเชื้อไวรัสโควิดในยุโรปอย่างที่เราบอกกันมันค่อนข้างที่จะแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะ
อืม งงบางทีก็งงตัวเองเหมือนกันนั่งพูดไปได้ยังไงเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อ่ะ
คือบอกเลยนะครับ
<laughs> เออ
ถ้าไม่ได้ตังค์ไม่พูด
<laughs> อ่ะพอมาเรื่องเมื่อวานทางบ้านเรามีการมีข่าวที่ใหญ่นะครับแล้วก็ข่าวดี
<laughs> ข่าวดี ข่าวดีข่าวดี
นะครับข่าวดีด้วยข่าวใหญ่ด้วยนะครับว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยจะจับมือร่วมกับทางกสทช
ครับ ครับ อืม
นะครับทุ่มงบประมาณจำนวน สี่ร้อย ล้าน
อืม
ในการยิงสดโอลิมปิกเกม
ครับ
ครบทั้ง สามสิบสาม ชนิดกีฬา
อืมนะครับก็ต้องบอกว่านี่ถือเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเราจะได้ชมการถ่ายทอดสด
เอ อ ครับ อืม
กีฬาโอลิมปิกเกมจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
อย่างเต็มอิ่มจุใจอย่างแน่นอน
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะแล้วก็ทางช่อง
อืม
T-Sports เราก็
ครับ
ได้รับการถ่ายทอดสดด้วยเหมือนกัน
เตรียมนะครับล็อกรีโมทไว้
นะฮะแล้ว ครับแล้วก็เดี๋ยวให้คุณซีไปนั่งพากย์นะฮะ
ได้ตังค์วะล่ะ
<laughs> ได้ได้ได้
เดี๋ยวพากให้ทั้งวันเลย
<laughs> เออนะฮะช่องอื่นช่องอื่นถ่ายกี่ชั่วโมงเราไม่รู้แต่ช่อง
<laughs> เอากี่ชนิดบอกมา อ่า
T-Sports จัดเต็มให้แน่นอนนะฮะเออ
อ่าแปดชั่วโมง
ตายกันพอดีแปดชั่วโมง <laughs> เออนะเพราะว่าช่องเราเนี่ยทางด้านดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็
<laughs> ครับ อ่า
ยืนยันแล้วว่าเดี๋ยวทางช่อง
อ่ะ
T-Sports จะเป็นแม่งานด้วยนะครับ
นี่เดี๋ยวผมบอกนิดนึงว่างานเมื่อวานงานแถลงเมื่อวานเนี่ยมีใครเข้าร่วมบ้างบุคคลสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับก็ประกอบไปด้วยนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรี
อ่า ครับ ครับผม ครับ อ่าอันนี้เฮดใหญ่เลย
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับมีดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภักดีมณเวชนะครับรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
อ่า ครับ
กิจการกระจายเสียงก
ครับผม
ิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช
อืม อืม
มีพลตรีจารึกอารีรัชการันนะครับรองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับร่วมในงานนี้นะครับชื่องานก็คือ Road to Tokyo สองพันยี่สิบ
อืม
รวมใจสู่ชัยชนะนี
ครับผม่
นะครับ
นะฮะก็เรียกได้ว่างานนี้ถือว่าจัดขึ้นมาอย่างเป็นทางการเพื่อสอดคล้องอะไรนะข่าวอาการจัดงานเมื่อวานเนี่ยสอดคล้องกับการจุดไฟของจุดไฟโอลิมปิกพอดีนะ
อืมครับ อ่าจุดไฟพอดี ใช่
ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทางผมมองว่านะทางทางด้าน นักกีฬาเราอะ คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้จะมี ไอ โอ ซี member นั่นก็คืออ่าคุณหญิงปัทมา
คุณหญิงปัทมา
ออกมาแจ้งแล้วว่าโอลิมปิกเกมยังแข่งเหมือนเดิม ไม่เลื่อน
ยืนยัน ใช่
แล้วนักกีฬาที่มีโควต้าในการได้ไปแข่งที่โอลิมปิกกรุณาฝึกซ้อมเหมือนเดิมนะครับ
ฝึกซ้อมอ่ะฝึกซ้อมอ่ะเหมือนเดิมตอนนี้ไม่ห่วงเป็นห่วงคือรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี
เออ ใช่นะครับ
อยู่ในแคมป์พอช่วงนี้งดออกข้างนอกก่อน
ถูกต้อง ครับ
อยู่แต่ในแคมป์อย่าไปสุงสิงกับใคร
ถูกต้องนะครับ
ใครจะหาว่าเราหยิ่งช่างมันก่อน
เออช่างมันก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออรักษาเนื้อ รักษาเนื้อรักษาตัวเพื่อนชวนออกไปข้างนอกเดี๋ยวรอให้พ้นโอลิมปิกก่อน
เออ ครับ เพราะว่า เราจะพูดกันตรงๆคือถ้าเราพูดถึงกีฬาโอลิมปิกนี่คือสุดยอดของนักกีฬานะครับนักกีฬาอาชีพเลยนักกีฬากึ่งอาชีพเอ่ย
เออ โอ้โห นะครับ มันเป็น
ใครๆก็อยากไปแข่งโอลิมปิก
มหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาตินะครับทั้งโลกนะครับอันนี้หมายถึงทั้งโลกเลย
อ่านะฮะ ครับ ใช่แล้วล่าสุดเนี่ยก็คือหลังจากที่เราไปแข่งคัดมวยสากลใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
มวยสากลสมัครเล่นนะครับเราก็ได้โควต้าเอ้โควต้าโอลิมปิกเพิ่มขึ้นแล้ว
สี่เพิ่มมาอีกสี่คนแต่ว่าก็มีข่าวมาแจ้งก็คือสี่คนนี้เนี่ยได้โควต้าแล้วใช่ไหมแต่ว่ามวยเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมได้แค่สี่แต่มันจะมีคัดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบ
สี่อ่าก็ ครับ อ่า อืม อ่า ครับ ใช่
World
อ่า
นะครับเอาผู้ผิดหวังจากทั่วโลก
ครับโอ้โหเอาพูดหวังจากทั่วโลกเลยครับ
ไป อ่ะจริงไงก็คือ อันนี้เราไปคัดเอเชียใช่ไหม
เออ เออ
ก็ไปสิบเอ็ดรุ่นได้มาสี่เท่ากับผิดหวังเจ็ด
อ่า อ่า
แต่ว่าอย่างยุโรปเนี่ยเขาคัดกันปุ๊บปุ๊บมันก็จะมีผู้ผิดหวังอยู่
อ่า ครับ ครับ
นะครับก็ก็เดี๋ยวเขาจะไปรวมกันอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่
อ่า นี่เขาตั้งใจเอา
ที่ปารีส
สาวๆมานั่งเรียงกันเลยหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่
คือจริงๆไม่มีผู้ชายได้โควต้าไปโอลิมปิกแล้วเอามาออกบ้างเลยเหรอ
ไม่
อันนี้น้องอะไรนะ
ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องทางนี้เท่าไหร่
ต้องต้องถามโปรดิวเซอร์แบงค์เรา
ต้องถามโปรดิวเซอร์แบงค์ต้องถามโปรดิวเซอร์แบงค์
อันนั้นนี่โอตะร่างมาร
อันนี้ผมรู้จัก <laughs> อันนี้ผมคนนี้ผมรู้จักคนนี้คนนี้เชอปางคนนี้เชอปางคนนี้ผมรู้จัก
อ่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คนนี้ดัง
ครับ
คนนี้ดังมาก
อ๋อ
นะครับส่วนนักกีฬาที่นั่งอยู่เรียงกันเนี่ยผมรู้จักน้องเทนนิส
ครับ อ่าน้องเทนนิสซึ่งเล่นเทควันโด <laughs> เอออันนี้น่าจะเป็นกลุ่มเหล่า
อืม ใช่ <laughs> แต่ชื่อน้องเทนนิส
บี เอ็น เค หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ใช่ที่เขาจะมาร่วมแคมเปญนี้แหละครับแคมเปญเดี๋ยวที่ทางกกท
อ่าฮะ ครับ
กับคณะกรรมการโอลิมปิกร่วมกันเนี่ย
อ่า
นะครับก็คือเดี๋ยวผมบอกชื่อก่อน ร่วมใจสู่ชัยชนะอ่านะครับ
ครับเอ
The Power of Unity อ่า
อ อ่านี่ที่ที่เราเห็นนี่รู้สึกว่าจะมีนักกีฬาของน้องเทนนิสใช่ไหม
ใช่ครับมีน้องเทนนิสเสื้อเหลืองเนี่ยครับ
แล้วก็ แล้วก็มี อีกสองคน
นักยิงปืนไหมหรือนักขี่ม้า
ใช่ไหมนักยิงปืนกับนักขี่ม้า
ก็ตอนนี้เนี่ยมียิงปืนมีขี่ม้า
ครับ ครับ
นะครับมีมวยสากลสมัครเล่น
อ่าใช่
อ่ามียิงเป้าบิน
อ่าถูกนะครับหลักๆยังมีเท่านี้อยู่
อ่าเดี๋ยวผมผมไล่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 ให้นะครับก็
อ่าก็อยากจริงๆก็อยากได้โควต้าสักประมาณหนึ่งร้อยคนไปเลย
แล้วก็ <laughs> โอ้
<laughs> ให้มันให้มันได้เหรียญกัน แบบเชิดหน้าชูตาให้ประเทศหน่อย
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมบอกจบยังเรื่องมวยอ๋ออีกเจ็ดรุ่นที่เราพลาดหวังเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคือกำหนดเดิมเนี่ยพฤษ
อ่าอ่า อ่า ครับ
ประมาณปลายเดือนพฤษภาคมที่ที่ฝรั่งเศสแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือไอ้เลื่อนเวลาเนี่ยคงไม่เลื่อนแล้วแต่สถานที่จัดเนี่ย
ครับ ครับ อ่าอ่าฮะ อ่า
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าฝรั่งเศสหนักมากตอนนี้อ่าอีกเจ็ดรุ่นนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่ อ่านะฮะ ใช่จริงๆแล้วเรามีเสียงด้วยนะเสียงของ ผู้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปฟังท่านเสียงท่านหน่อยครับท่านว่าไงบ้างงานนี้
เช่นกันค่ะยังไงก็
ก็ต้องบอกว่าการแข่งขันโอลิมปิก ที่โตเกียว สองพันยี่สิบ วันนี้ก็คือปัญหาของโควิด สิบเก้า นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าพวกเราทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้ว แล้วก็ทาง ประเทศญี่ปุ่นก็แจ้งมาแล้วว่าไม่มีการเลื่อนการแข่งขันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้พวกเราช่วยกันส่งแรงใจไปว่า ปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยขอให้ เสร็จสิ้นโดยเร็ว คือหมายความว่าเราสามารถหาวัคซีนมาป้องกันหรือมายุติหรือการคัดกรองทั้งหมดให้ยุติ ให้ได้ภายในระยะเวลาเดือนสองเดือนนี้ ซึ่งตรงนั้นก็คงไม่กระทบถึงการแข่งโอลิมปิกที่โตเกียว สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับ นักกีฬาไทยนะฮะผมเชื่อว่าวันนี้ความพร้อมของนักกีฬาของเรา ซึ่งเมื่อกี้ได้ประกาศไปแล้วว่ามี สิบหก ท่านที่ผ่านการ qualify อยู่แล้วนะฮะ แต่ก็ยังมีนักกีฬาอีกบางส่วนที่อยู่ในระหว่างการ qualify ตรงนี้ ทุกคนนะฮะสำหรับนักกีฬาที่ผ่านไปแล้วก็มีเวลามากขึ้นในการซ้อม ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนักกีฬา มีวินัยของเขา มีครูฝึกของเขาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกรอบ ซึ่งทางรัฐบาลเราคง ให้ได้เพียงกำลังใจว่า ให้นักกีฬาของเราทุกคนประสบความสำเร็จในการแข่งขัน ที่โตเกียวโอลิมปิก
อ่านะฮะนี่ก็คือเฮดใหญ่ของเรานะครับนั่นก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
ครับ อืม
ในขณะที่ดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะ
ครับ
ก็กล่าวว่าทางกกทเนี่ยก็จะสนับสนุนและส่งเสริมนักกีฬาไทยครบทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายและจิตใจนะฮะ
อืม อืม
รวมทั้งภาครัฐโดยกกทจะร่วมมือกับทางกสทช
ครับ
นะครับลงทุนกว่า สี่ร้อย ล้านบาท โอ้ถือว่าเยอะนะ
เยอะเยอะ
เพื่อคว้าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดโอลิมปิกฤดูร้อนนะครับอันดับแรกใช่คือโอลิมปิกฤดูร้อนสองคือโอลิมปิกฤดูหนาว
ก็คือที่โตเกียว ปี สองพันยี่สิบสองรู้สึกจะที่
ครับ
ปักกิ่งมั้ง
อ่านะครับแล้วก็อันอันดับที่สามคือยูธโอลิมปิกฤดูร้อนนะฮะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม
แล้วก็สี่คือยูธโอลิมปิกฤดูหนาว
ครับ
แล้วก็ห้า เอเชียนเกม
โอ้โห นะครับก็คือห้าทัวร์นาเมนต์ใหญ่
อ่านะครับแล้วก็ ครับ
หลังจากนี้เราจะได้ชมกันถ่ายทอดสดอย่างแน่นอน ไม่ต้องไปลุ้นแล้วว่าจะมีใครไปประมูลลิขสิทธิ์อะไรมาไหม
ใช่
นะครับ
ผมมั่นใจว่ายังไงยังไงทาง T-Sports เราก็จะได้รับการถ่ายทอดสดอยู่แล้วนะครับ
กกทกับกสทชจัดให้
และเราก็จะเจอคุณ ซีนหนองเจาะนะครับไปเป็นผู้บรรยายนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้น ต้อง ต้องขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขว่าเขาจะยังจ้างอยู่ไหม
<laughs> เออ ครับนะเออถ้า
<laughs> เราเรื่องอย่างหลังจาก
เราไม่มีปัญหา
หลังจากเทปวันนี้ออกไปแล้วเนี่ย
ครับอาจจะมีการ
เรายังจะเรายังจะอยู่ไหม
โดนเข้าห้องเย็นกันเล็กน้อย
อ่า ออกมาแล้วอาจจะออกไปเลยอะไร
เอ้ยไม่หรอกไม่หรอกนะครับรายการเราเรตติ้งเยอะ
หยอกหยอก หยอกเล่นนะทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดเนี่ย
ครับ
หยอกเล่น
ครับแต่แต่เรื่องที่พี่บอลไปแถวรัชดาในเรื่องจริง
อย่าอย่าไป อ่า นะครับ
ไปคุยงาน
รวมถึงเรื่องนักศึกษาด้วย
อ่านั่นก็เรื่องจริงนะครับ
อ่า
อ่ะวันนี้หอมปากหอมคอหมดเวลาแล้ว
เฮ้ย จะหมดแล้วเหรอ จะหมดแล้วเหรอโอ้น้องเมย์เข้ารอบแล้วนะ
นะฮะ อ่ะครับเออแล้วก็
บอกไว้ตรงนี้ ครับเข้ารอบสาม
แบดมินตัน
ใช่อออิงแลนด์
อ่า ครับผมก็ถือแสดงความยินดีด้วยอยากให้น้องเมย์ได้แชมป์สักที
ใช่
นะฮะแต่อย่าเพิ่งแชมป์อันนี้ก็ได้ไปแชมป์โอลิมปิกดีกว่า
เออ พูดถึงน้องเมย์แบตเราก็ได้เพิ่มอีกสี่ประเภทหกคน
อ่าใช่ ครับ อ่านะฮะก็เดี๋ยวลุ้นกันเต็มเหนียวผมบอกแล้วผมอยากให้โอลิมปิกนักกีฬาไทยไปสักร้อยคน
อ่าเดี๋ยวรอลุ้น ใช่ กกทกุมขมับเลย
เออเอาไปกันเยอะๆ
ต้องต้อง ต้องทำงบใหม่
เออเอาไม่เป็นไรไปกันเยอะๆมีมันก็มีโอกาสคว้าเหรียญเยอะ
อ่า
อ่านะฮะเอาวันนี้หมดเวลาแล้วครับสองหนุ่มสองมุมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับอ่าเดี๋ยวกลับมาพบกับสองหนุ่มสองมุมได้ใหม่โอ้ยลิ้นรัวกันหมดละ
ครับ ครับ
นะฮะ
อุตส่าห์ไม่ทักนะ
เออในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา
ครับ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ
ครับ
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ